อาทิตย์แจ้งท่านผู้ชมสักหน่อยเรื่องน้ำท่วมท่านผู้ชม ขอนแก่น เมื่อเช้าที่ผ่านมาสถานการณ์เริ่มดีขึ้นบางส่วนนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากฝนตกหนักต่อเนื่อง ในเมืองเนี่ยถนนหลายสายเริ่มเข้าปกติ แต่จุดที่ยังเป็นปัญหาก็คือบริเวณโรงเรียนคนตาบอด ซึ่งน้ำยังท่วมสูงประมาณ 50-80 เซนท่านผู้ชมครับ รถยังไม่สามารถวิ่งเข้าออกได้ โรงเรียนคนตาบอดเนี่ยเป็นจุดสำคัญจริงๆซึ่งเกิดขึ้นต่อเนื่อง อยู่ที่นั่นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นภาพขอนแก่นล่าสุด ขณะที่ร้อยเอ็ดเช้าที่ผ่านมาหลังจากฝนตกหนักมาตั้งแต่ 14 กันยายนต่อเนื่องมา ก็เกิดสภาพที่น้ำในลำน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็เริ่มท่วม พื้นที่ทางการเกษตรและก็ถนนบางจุด ส่วนอุดรธานีตั้งแต่เมื่อวาน จริงๆฝนก็ตกต่อเนื่องทั้งที่หนองวัวซอทั้งที่กุมภาวาปี เป็นภาพแบบนี้ นี่คือภาพอุทกภัย ภาคอีสาน ประมวลคร่าวๆหลายจังหวัดด้วยกัน